สวัสดีค่ะ มาดูดวงความรักนะคะ ชาวธาตุดินปักษ์แรกเดือนพฤศจิกนะคะ ตั้งแต่วันนี้ไปเลยนะ จนถึงวันที่ 15 แล้วกันนะคะ ชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกรทับแบบไทยนะคะ อ่ะเริ่มต้นที่ว้ายอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งไม่ต้องรีบ เริ่มต้นที่ ตัวตนของชาวธาตุดินก่อนนะคะ ว่าตอนนี้เนี่ยเห็นไหมเธอ ไม่ได้ทำคลิปนานก็มือไม้อ่อนเนาะ อ่ะตัวตนชาวธาตุดินค่ะ ตอนนี้คุณคิดและรู้สึกนะคะ หรือเป็นยังไงนะ กับความรักความสัมพันธ์นะคะ ได้หมดเลยนะคะ เด็กถือถ้วย ไพ่เดทนะคะ แล้วก็10เหรียญนะ อ่ะเขาบอกว่าชาวธาตุดินนะคะ ในตอนนี้ถือว่าดวงความสัมพันธ์เนี่ย ความสัมพันธ์ได้ทุกรูปแบบนะ เพื่อนร่วมงาน เพื่อนเรียน เพื่อน สนิท คนรักก็ได้นะคะ มันเป็นเรื่องของความสัมพันธ์เนาะ อยู่ในช่วงของ เขาเรียกว่ามีสิ่งดีๆเกิดขึ้น ตัวคุณจะรู้สึกน่ารักเป็นพิเศษ น่ารักแบบคาดไม่ถึง หรือคุณเองอะได้เจอคนที่ ไม่คิดว่าเขาจะนิสัยดี ไม่คิดว่าเขาจะน่ารัก ไม่คิดว่าเขาจะมีโมเมนต์นี้นะคะความสัมพันธ์ในอดีต ความรู้สึกมุมมองที่คุณมีต่อคนอื่น และคนอื่นมีต่อคุณเปลี่ยนไปนะคะไพ่เด็ดขึ้นมาเนี่ยมันให้ความรู้สึกเหมือนว่า อะไรเดิมๆ ภาพลักษณ์เอ่ยความรู้สึกอะ มันเปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือ เปลี่ยนเป็น10เหรียญนั่นหมายความว่าสถานการณ์ความสัมพันธ์ของคุณเนี่ย คือคนรอบข้างคนใกล้ตัวเขาจะเห็นคุณเป็นเหมือนคนในครอบครัว มีความไว้เนื้อเชื่อใจ ถ้าคู่ที่แบบว่าคบกันมาสักระยะหนึ่งนะคะ ได้คุยกันแล้วอ่ะ กรณีที่แบบว่าคนคุยหรือเป็นแฟนเนี่ย เขาจะมีการวางแผนนะคะ อยากใช้ชีวิตคู่กับเรา รู้สึกว่า คุณน่ารัก คุณเหมาะที่จะ <laughs> สร้างครอบครัว คุณน่าคบ อะไรประมาณนั้น ซึ่งไม่รู้ว่าก่อนหน้านี้นะคะ ความสัมพันธ์คุณเป็นแบบไหนนะ แต่ว่ามันเกิดเรื่องดีๆ มีเรื่องที่แบบเซอร์ไพรส์เกิดขึ้นในความสัมพันธ์ เอ้ย เราไม่คิดเลยว่า คนคนนี้จะน่ารักขนาดนี้ หรือตัวคุณเองอะจะแบบ หมายถึงคนอื่นที่มองเข้ามานะคะอ่ะ ทีนี้มาดูกันว่าในฝั่งของคู่กรณีของคุณนะคะ หรือว่าคนรอบข้างรอบตัวของคุณนะคะ เขามี energy มีพลังงานอย่างไรที่ สัมพันธ์กับคุณบ้างนะ โอเค สามถ้วยเห็นไหมคะ สามถ้วยก็คือแบบ แฮปปี้มีความสุขที่แบบว่าได้พบได้เจอได้พูดได้คุยนะคะ สี่ไม้ เอ้ยไม่ใช่สี่ไม้เท้า สี่ดาบนะ โอเคนะ ไพ่พระขึ้นมา เขารู้สึก enjoy เขารู้สึกว่าสนุกที่ได้พูดได้เจอได้ เฮฮาปาร์ตี้ได้สังสรรค์ได้คบกับคุณเขามีความสุขนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยไม่ว่าบาดแผลอะไรที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้นะคะ ระหว่างคุณกับเขาอะเลือกที่จะพัก เขาเรียกว่าพักยก อุ๊ย เขาเรียกเลยนะ เมื่อเขาเห็นมุมดีๆของคุณน่ะ แล้วเขาอยากจะ ศึกษา อยากดูว่า จริงๆแล้วตัวตนของคุณเป็นยังไง ปัญหาที่มันเคยเกิดขึ้นก่อนหน้านี้พักไว้ก่อน อะไรประมาณนี้นะคะ แบบว่าไม่ได้อยากจะทะเลาะกับคุณ ไม่ได้อยากจะรื้อฟื้น อยากที่จะปรับความเข้าใจกันนะคะ ไพ่พระขึ้นมาเนี่ย เขารู้สึกว่าคุณมีความแบบ อุ๊ย อุ๊ย ลูก ตายแล้ว ลูกแมวดิฉันเองค่ะ นะเนี่ยค่ะ แต่ละวัน ค้นของทุกอย่าง everything jingle bell แล้วก็นะ นั่นแหละ สิ่งที่ต้องเจอนะคะ ก็คือว่ารู้สึกถึงพลังงานบวกๆนะคะ ไพ่พระขึ้นมาแบบว่าทำไมคุณดูใจดีจัง ทำไมดูเป็นคนแบบ ทำบุญเอ่ยอะไรเอ่ยอะไรประมาณเนี้ย energy ดีนะ อ่ะ ทีนี้ขอดูนะคะ แนวโน้มความสัมพันธ์เนาะ แนวโน้มความสัมพันธ์นะ ของชาวธาตุดินเนาะ จะเป็นอย่างไรจ้าในช่วงปักแรกนี้ บ้านจะพังไหมล่ะเนี่ย โอเค สองดาบขึ้นมา Justice นะคะ แล้วก็ Five of Pentacles ไม่ใช่ Pentacle sorry ค่ะ สมอง ห้าไม้เท้า Five Wands นะคะ คือ มันจะมีเรื่อง ที่คุณต้องตัดสินใจ เพื่อความถูกต้อง หรือมีเหตุการณ์ ในความสัมพันธ์เนี่ย ที่อาจจะ ไม่เข้าใจกัน วุ่นวายใจ หรือคุยกันคนละอย่าง หรือมีคนมา เขาเรียกอะไรนะ มาแสดงความคิดเห็น เข้าหมายถึงคนอื่นเข้ามาวุ่นวายในความสัมพันธ์น่ะนะคะ เนี่ยเป็นเหตุการณ์ที่ คุณเองอ่ะจะต้อง ใช้วิจารณญาณในการตัดสินใจ อะไร โอ้โอ้ เบาๆเบาๆลงมานี่ มานี่ มาดูซิ มาดูซิ เนี่ย นี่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 ตัวนี้เลยนะคะ ทำโทรศัพท์มามีร่วงตะกี้ อ่ะ นะ มีเหตุการณ์นี่แหละ ความวุ่นวายนะคะ ที่คุณต้องตัดสินใจ แล้ว คือมันต้องใช้ความเป็นธรรม ใช้ความยุติธรรม ใช้ความเป็นกลางด้วยนะ ไพ่ Justice ขึ้นมานะคะ อ่ะ ขอคำแนะนำเนาะ ว่า เอ๊ะ แล้วเราจะเตรียมตัวรับมือหรือ แก้ไขปัญหานี้อย่างไรนะคะ ไพ่ The Lover ขึ้นมานะ ถ้าคนที่แบบว่ามีความสัมพันธ์อยู่แล้วนะคะ ให้ไว้เนื้อเชื่อใจกันนะคะ อย่าไปน้อยอกน้อยใจกันนะ คือบางคนน่ะ มันอาจจะมีคนอื่นเข้ามาในความสัมพันธ์ช่วงนี้หลายคน เหมือนจะเจ้าชู้ แต่จริงๆไม่ใช่เจ้าชู้นะ ไพ่เก้าถ้วยขึ้นมา คือ คู่รักของเราหรือตัวเราเองอ่ะ เป็นคน มีหน้ามีตาหรือเป็นที่รู้จักนะคะ ในวงสังคม และทีเนี้ยมันก็มีหลายคนเข้ามาช่วงเนี้ย สร้างความวุ่นวาย แบบทำไมคนนั้นก็ทักมา คนนี้ก็อยากรู้นั่นรู้นี่ ไม่คุณหรือคู่ของคุณเองอาจจะเป็นที่ปรึกษาที่ดีก็ได้ มันก็เลยกลายเป็นว่ามีคนอื่นน่ะยุ่งวุ่นวายในความสัมพันธ์ของคุณช่วงนี้ ทั้งๆที่ความจริงไม่มีอะไรนะคะ ไม่มี เพราะฉะนั้น ใช้ โอ้ my god เห็นหางไหมนะคะอ่ะใช้ความยุติธรรม ใช้ความเป็นกลางนะคะ ใช้เขาเรียกอะไร คือความหนักแน่นมั่นใจในคู่ของเรา ว่ามันไม่มีอะไรจริงๆนะ อย่างงี่เง่าอย่างงอแงนะคะ คือแม่หมอเห็นไพ่ห้าเหรียญมันจะเป็นอารมณ์เหมือนน้อยอกน้อยใจ อะไรประมาณเนี้ย ไม่ต้องน้อยใจนะคะ เพราะว่า The Lover ขึ้นมาเนี่ยนะมันเป็นไพ่คู่รักที่ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนหรือน่าเป็นห่วงเป็นกังวลต่อให้จะมีคนมาแอบรักแอบชอบคู่ของเราหรือมาแอบชอบคุณเนี่ย เขาก็ได้แต่แอบชอบคือเหมือนมันเป็นรักข้างเดียวอะไรอย่างเงี้ย เออ คนของเราหรือตัวเราเองอะไม่ได้เล่นด้วยอยู่แล้วนะคะ โอ้โห ประมาณนี้เลยนะคะ ชาวธาตุดินนะปักษ์แรกพฤศจินี้นะคะ เกือบไม่รอดนะคะ ขอ กำลังใจให้แม่หมอด้วยนะคะ ในการเลี้ยงแมวนะคะ แต่ละวันก็จะประมาณนี้นะคะ ฝากด้วย